ตัดหน้าอกออกประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ กับคุณหมอสุกฤตวรธำรงค่ะ
Shake your ass.
ผลลัพธ์หลังทำก็พอใจมากค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี เวลาเราใส่เสื้อผ้าไปไหนมาไหนเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันเรียบเนียนสบายใจสบายตัว สวัสดีค่ะ ชื่อไดยากฤษกาโทนวนิกนะคะ ตัดหน้าอกออกประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ กับคุณหมอสุกฤตวรธำรงค่ะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยากจะแต่งตัวให้มันสบายตัวอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเป็น LGBT เนาะ บางทีเราก็อยากใส่เสื้อเชิ้ตที่มันมีแบบเปิดคอลงมาหน่อยได้ บางทีตอนแรกเราจะใส่เป็น sport bra ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะเห็นขอบของ sport bra ก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราไม่มีหน้าอกอ่ะ มันก็จะไม่เห็นตรงนี้ ก็คิดว่าจะทำให้บุคลิกภาพของเราดีขึ้นในเรื่องของการแต่งตัวค่ะ ผลลัพธ์หลังทำก็พอใจมากค่ะ ไม่ต้องพกเสื้อในไปเที่ยวต่างจังหวัดอีกแล้วนะคะ สบายกระเป๋ามากเลย แต่เอาจริงๆแล้วในส่วนของแผลในส่วนของร่างกายของเรานะที่ผ่ามาเนี่ยแทบไม่เห็นรอยแผลเป็นเลย ดูไม่ออกเลยแหละว่าผ่ามา ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วที่มาผ่านะคะ ตั้งแต่ขั้นแรกเลยตั้งแต่ตรวจมาเนี่ยจนถึงผ่าตัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาล ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะและที่สำคัญพยาบาลสวยมากเลยนะคะ ทุกคนเลยที่เคาน์เตอร์ คุณหมอน่ารักให้คำแนะนำดี ตอนที่เราพักฟื้นที่เนี่ยค่ะ ก็มีคนดูแลตลอดเวลาเลยนะคะ เรียกได้ว่าเอาใจใส่แม้กระทั่งว่าการที่เรามา follow up เขาก็ยังเอาใจใส่เราสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีค่ะสำหรับน้องๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่แน่ใจหรือว่ามีความอยากตัดหน้าอกออกนะคะ แนะนำนะคะว่าสามารถมาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะเขาทำให้เราสบายใจมาก เขาให้ข้อมูลที่ดีที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะต้องทำยังไง 1 2 3 4 เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมที่จะให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่ เรียกได้ว่ายันฮีเป็นเหมือน branding ของ LGBT เป็นอันดับหนึ่งและเป็นผู้นำจนถึงทุกวันนี้ไดยาก็อยากแนะนำเลยค่ะว่าถ้าเลือกที่ไหนไม่ได้ขอให้ยันฮีเป็นที่แรกค่ะ